ฝึกสมาธิเพื่อสุขภาพ ลมหายใจเป็นเรื่องน่าทึ่ง เพียงแค่กำหนดและควบคุมให้นิ่งอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือที่เรียกว่า สมาธิภาวะ ก็อาจสร้างคุณประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายได้อย่างมหัศจรรย์ การตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ก่อให้เกิดการผ่อนคลาย สงบ ร่างกายใช้พลังงานน้อยลง ในขณะที่การรับรู้เพิ่มสูงขึ้น การทำสมาธิที่ดีควรควบคู่กับการควบคุมลมหายใจที่ถูกต้อง โดยสูดลมหายใจเข้าให้ท้องป่อง เพื่อขยายปอดและดันกระบังลมให้ต่ำลง จากนั้นปล่อยลมหายใจออก โดยบีบช่องท้องให้แฟบ ทำสลับกันไปเรื่อยๆ วิธีการหายใจแบบนี้จะช่วยให้ปอดมีความจุมากขึ้น ขยายตัวดีขึ้น และได้ใช้กล้ามเนื้อหลายกลุ่มมากขึ้น มากกว่าที่เคยใช้ในการหายใจตามปกติ เช่น กล้ามเนื้อกระบังลม กล้ามเนื้อท้องเป็นต้น ในระหว่างที่ร่างกายเกิดสมาธิ เหมือนกับอวัยวะต่างๆได้พักผ่อน และกลับสู่สภาวะที่สมดุล เช่นเดียวกับการนอนหลับ แต่สิ่งที่การทำสมาธิให้ประโยชน์เหนือกว่าการนอนหลับก็คือ ร่างกายได้พักผ่อนในระดับที่ลึกกว่า เนื่องจากเป็นการหยุดนิ่งในขณะที่เรายังมีสติรู้ตัว เมื่อตื่นขึ้นมาจึงเกิดความรู้สึกสดชื่นมากกว่า เป็นการพัฒนาจิตสำนึกโดยตรง นอกจากนี้ยังให้ประโยชน์ด้านอื่นๆ ข้อหนึ่ง ดูอ่อนกว่าวัย อนุมูลอิสระเป็นผลจากกระบวนการเผาผลาญพลังงานในร่างกาย เราสามารถวัดปริมาณการเผาผลาญพลังงานได้จากออกซิเจนที่ถูกนำไปใช้ และคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมา ยิ่งร่างกายทำงานมาก อนุมูลอิสระก็ยิ่งเพิ่มขึ้น และการมีอนุมูลอิสระมากๆ ย่อมก่อให้เกิดแนวโน้มในการเสื่อมของร่างกาย เช่น ความอ่อนแอในระบบต่างๆ ริ้วรอยบนผิวหนัง แต่การเข้าสู่ภาวะสมาธิทำให้ร่างกายใช้ปริมาณออกซิเจนน้อยลงไปอีก สิบห้าถึ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม้เพียง สิบ นาทีแรก นั่นหมายความว่าโอกาสในการเกิดอนุมูลอิสระลดลงไปด้วย เป็นผลพลอยได้ให้ผิวพรรณผ่องใส ดูอ่อนกว่าวัย เคยมีการทดลองทางวิทยาศาสตร์พบว่า ผู้ที่ฝึกสมาธิเป็นประจำ ห้า ปี จะดูอ่อนกว่าอายุจริงถึง ห้า ปี หากฝึกสมาธิมากกว่า ห้า ปีขึ้นไป จะดูอ่อนกว่าวัยถึง สิบสอง ปี สอง ภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้น ในระหว่างการฝึกสมาธิ ฮอร์โมนความเครียดหรือคอร์ติซอลจะลดต่ำลง เนื่องจากต่อมพิทูอิตาลีและแอดรีนัลทำงานลดลง และสารเอนโดรฟินที่เกี่ยวข้องกับความพึงพอใจ ความสุขเพิ่มสูงขึ้น ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่าย สาม หัวใจไม่เหนื่อย การทำสมาธิทำให้หัวใจได้พักผ่อนด้วยการเต้นน้อยลงกว่าเดิม ซึ่งส่งผลให้ความดันในหลอดเลือดลดลงไปโดยอัตโนมัติ และคงความดันในระดับนี้ต่อไปเป็นเวลานาน ดังนั้นถ้าหากมีการฝึกสมาธิวันละสองครั้ง ครั้งละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที จะทำให้ความดันโลหิตไม่เพิ่มสูงขึ้นตามอายุที่มากขึ้น สี่ สมองทำงานเป็นระเบียบขึ้น ภาวะสมาธิจะทำให้กระแสไฟฟ้าในสมองถูกจัดเป็นระเบียบเรียบร้อย เนื่องจากการกำหนดจิตไว้ที่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ช่วยให้สมองทำงานสัมพันธ์กันมากขึ้น คลายความเครียดและสงบ เมื่อจิตสงบมากๆ จะเกิดความสามารถรู้เท่าทันตัวเองได้ดีขึ้น ความจำดีขึ้น อย่างที่เรียกกันว่า พุทธิภาวะ หรือปัญญานั่นเอง เพราะฉะนั้น การฝึกสมาธิจึงเป็นการสร้างสภาวะไร้การรบกวนให้กับร่างกาย และเมื่อปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้อายุยืนยาวและแข็งแรงในที่สุด ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ